สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่เล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ครั้งละ สี่ร้อย บาท ใครอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ การเล่นเกมของแอปนี้ไม่ยากค่ะ เออมันจะเป็นการที่เราจับคู่สัตว์สามอย่างติดกัน นี่ เดี๋ยวเล่นเกมให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปบอกเมนูต่างๆนะ อืม อืม ไม่ผ่านนะ เอาจริงๆ <laughs> ไอหมูอยู่ไหนอ่ะ หมูอยู่ไหน อืม จบเลย อ่ะ ไม่ผ่านละ เอาใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เล่นให้ดูใช่ไหม แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาบอกเมนูต่างๆ การใส่รหัสคำเชิญ รูปหมีตรงนี้ ในการใส่รหัสคำเชิญจะอยู่ตรงนี้ รหัสคำเชิญก็ สี่สี่หกเจ็ดสี่แปดสองเก้า สี่สี่หกเจ็ดสี่แปดสองเก้า นี่ใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้ใส่ตรงนี้ได้เลย โอเค พอเราใส่รหัสคำเชิญเสร็จเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยนี่มันผูกเองอัตโนมัติแล้วนี่ เออ ขออภัย รหัสคำเชิญไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เพียงแค่เรากดต่อจากลิงก์ก็เขาจะผูกเองอัตโนมัติ ส่วนเมนูถัดไปกล่องของขวัญ กล่องของขวัญตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงิน อ่า การถอนเงินมีหลายเมนู มีหลายอย่างให้เรากด นี่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยบาท การถอนเงิน อีกอันนึงก็จะเป็นการล็อกอิน เนี่ยนะคะ การล็อกอิน เราสามารถมากดล็อกอินได้ทุกวัน การเช็คอินก็ดูโฆษณาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็รับตรงนี้ แล้วก็ภารกิจตรงนี้ อืม แรกก็จะเป็นการถอนเงินเหมือนกัน นี่แรก แล้วก็การเชิญ ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเรา แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนถามว่าแอปนี้ไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม ไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ แอปเกมหรือ เอ่อ แอปเกม เออ ไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง มันอาจจะต้อง เอ่อ ขยันเล่นเกมนิดนึง เพราะว่ามัน มัน มันก็มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนอะ่ะ มันก็เลยช่วยในการถอนมากขึ้นนะคะ ก็ลองดูละกัน ส่วนการเล่นเกมตามที่เล่นให้ดูเมื่อต้นคลิปเลยว่ามันเล่นกันยังไง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่หาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ใครอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบเล่นเกมสามารถเล่นได้ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ ส่วนการถอนเงินเดี๋ยวขอสะสมยอดให้ถึงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะคะ ว่าการถอนเงินของแอปนี้มันถอนยังไง ใครชอบกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้นะคะ